สวัสดีครับ
ช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินมื้อนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง กูก่อนเฮ็ดเฮ็ดหยังอีกมื้อนี้คลิปนี้
วันนี้ย่าแกงออมครับวันนี้ครับอ่า
อืมแกงอ่อมปลาไหลเนาะ
มามาพอ
นี่เคียง
เครื่อง จะมีพริกแห้ง ตะไคร้ขมิ้นหอมแดงหอมขาวครับแล้วก็
ขาดบ่ได้แม่นเครื่องเทศนะครับ
เครื่องเทศครับ
อ่าเครื่องเทศนะ เอาบัดนี้
เดี๋ยวตำมันเครื่องเทศกัน
ตำเครื่องเทศเนาะก่อน อื
ได้ได้หาว่าอยู่กับช่องนะช่องเดียวผมพอกิน
ม <laughs> ดาดาราสองช่องครับอยู่นี่เป็นดาราสองช่อง <laughs> ช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินกับช่องชีวิตคนบ้านนอกครับ ดาราเฮาดาราฮอลลีวูด สองคนครับ
อันนี้เอาออกเลยครับนี่ มันหลัง
อืมอันนี้เอาทิมเลย
ทิ้งเลย
อืม นี่เอาเอาแต่ทางในเห็นบ่
อันนี้ใส่ได้นี่
อืม
ลำหอม
ตัดเครื่องก่อน
เราต้องตัดมันนี่ก่อนครับอันมันจะละเอียด
อืม สูตรหลายสูตรเนาะ
ครับ
มันมีหลายสูตร
หลายอย่างหลายแนว
หลายอย่างหลายแนว อันใดมันสิแซ่บบ่แซ่บเท่านั้นล่ะอันใดมันสิหอมบ่หอมเท่านั้นล่ะ อืม
โอ้ กะปิกะปิ
อืม
ต้องใส่กะปิเลย
ต้องใส่กะปินำเนาะ
ลืมลืม
ลืมกะปิ นี่ครับ ขาดบ่ได้มันกะปินี่แหละ ผัดปลาไหล
อ่าขมิ้นใส่ลงไป
อืมใส่ขมิ้นลงไป อันใดเป็นหอมก็ใส่ลงไป
อืม
<laughs>
สมุนไพรนั่น
อืมสมุนไพร ขนาดตำเคียงนี่ หอมละ
จ้ะกะปิกะปิ
อืม
จอมนะ
พอดี ออกพรรษาว่านนี้
จัดเลย
จัดเลยมื้อนี้ <laughs>
<laughs> บึดแมลงนี่เฮ็ดกบเห็นเนาะ
อ่ามาเบิดมาแรกนี่ เฮ็ด เมนูผัดกบบ่ โอ้กินแต่ของ
ล้ำๆ
ลำๆแซ่บๆจะนี่แหมโอ้ยปลาไหลแน่กบแน่
แซ่บ
ครับ ตำไปเรื่อยๆครับตำจนมันแหลกพุ่นละ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิยำถือเลย <laughs> เครื่องเทศ <laughs> คันบ่แหลก <laughs> เออ
แม่น
เอาตำเคียงแล้วแล้วบัดนี้ ผู้ช่วยกุกว่าผักบ่พอว่าซั่น ผักบ่พอเลยไปเก็บใบ
นี่แหละ
ยี่หร่ามา
ยัง
คนเหนือเขาเอิ้นใบ
จัดมาวอด
จันมามาวอด
ลงมาอีกตีมือเหนียวว่าแล้ว
อื ม แต่ว่าหมาเนี่ยหมาบ่กล้าย่างไกลหรอกครับ หมานี่ย้านตายคัก ฟังแต่ชื่อโลดใบจันหมาวอด ดับแนว <laughs> เอาพร้อมแล้วบัดนี้
บอกว่าเป็นเครื่องตัดหญ้านะตัดเอา
รู้นี่ว่ามัน
อืมเข้าไปไปไปเข้าไปแนวนั้นก็มีอยู่
นี่อย่างอ่ะ
นั่นละอื
โอ้ยเสียใจด้วยกูกินเขาอิ่มแล้ว
ม
นะน้ำมันลงไป
เอา ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันก่อนเนาะอืม
ยังไม่ถึงเวลาของข้า
อย่าเร่งไฟแห้งนะครับเร่งไฟแห้งบ่ได้มันไหม้ก่อนไหม้น้ำมันก่อน <laughs>
ออกไปหน้าอีกรอบนึงก็ พ่นยาแล้วเฝ้ามาอาบน้ำ ใส่ลูกหลานผู้
มา
เคียงลงไป
ใด
ลงไป
ว่างจะคน
บัดนี้โอ้ย หอมห่วยๆว่าจะเอาเคียงลงไป
มือจับนี่ไถ่ได้เดี๋ยวเป็นเป็นดามมาใหม่กัน
<laughs> ต้องพลิกแพลงใหม่ก่อน <laughs>
บอกกำลังใจ
อื
บอกแฟนคลับเลย
ม อืม มือดำนี่ หม้อกระทะนี่แต่รุ่นใดแล้ว
ผ่านซึกมาหลาย
นี่
<laughs> ผ่านศึกมาหลายแล้ว
ผ่านซึกมานัก
แฟนคลับผู้ใดสนใจครับ
อืม
อืม
ช่วยส่งอุปกรณ์มาเป็น
มา
อ๋อบาดนี้
หอมละ
หอมแล้วปลาไหลลงเลยแล้วครับ จะแซ่บบ่
อะไร ภูเขาไฟ
<laughs>
เบื่อเบื่อเดี๋ยวเนี้ยเอา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามคลิปหน้าอีกเด้อครับสิมีเมนูเด็ดๆให้อีกให้ ให้เบิ่งอยู่ ผู้ก่อนว่าสิ ผัดเผ็ดกบอีกบ่
แม่น
อืม เอาบ่นี่เร่งได้บ่นี่ เร่งแก๊ส
ขอหน้าสักหน่อยแล้ว
เนี่ย น้ำล้างโคกก็ใส่
อืม
ขาดบ่ได้ครับแม่น้ำล้างโคกนี่แหละ
นั่นแหละมันล้ำที่สุด
นี่แหละของแสบมันอยู่ก้นโคก
เรื่องของเครื่องอะที่ข้างล่างด้วย
<laughs> เรื่องของเรื่อง
อืม
ที่ข้านล่างไงครับ เอาน้ำใส่แล้วก็งุ้มปั๊บโลด <laughs> แม่บ้านก็สิบ่จม
อืม นะจะไฟแล้วเนาะ
อืม
ที่อื่นเขาอาจจะใส่เรากิน
สุดยอดเลยครับนี่
โอ้โห
ที่อื่นเขาอาจจะใส่เรากิน
<laughs> อันนี้ เรานี่ก็มีส่วนผสม ปรุงรสอาหาร
สุดยอด
สุดยอด อืมมันก็หอม ไปหลายอย่างหลายแนวเนาะ ทั้งเครื่องเทศทั้ง <laughs> ทั้งบักสองเศร้า
หอมหอมสังเกตเบื้องที่ตักเบื้องที่อันคุก
เออ
ตอนนี้อยู่ไม่ได้แล้วครับทั้งจามทั้ง
<laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว
มา
เอาเนี่ยขาดไม่ได้ เนี่ยน้ำล้างโคกเนี่ย
โอ้โหละ จามละ
<laughs> น้ำบ่พอก็เติมน้ำอีกครับ บางคนก็มัก แห้งบางคนก็มักซดน้ำ
โอ้โหไอ้บนนู่นไหน
อืม ใส่ ใส่ใบหยังอีกต่อเนี่ย ใบมะกรูดบ่อืมจังหอมเนาะ
เริ่มกูด
นี่แหละ แกงอ่อม ปลาไหล
เหงื่อแตกเลย
กุกบ่แก่จังหน่อยบ่
ฮะ
กุกบ่แก่จังหน่อยบ่
ขำอยู่
ขำอยู่ <laughs> เมื่อคืนนี่หนักเออบ่ซอยกุกบ่ซอยกุกแก่ก่อนแล้วถอนก่อนแล้ว
ข้าวพี่น้องข้าว
<laughs> ข้าวเด้อครับมันข้าวนะคันปรุงบ่ดีมันจะข้าวนะครับข้าวเดียวเบิด
มันขึ้นตีสาม
<laughs> คันปรุงบ่ดีก็มันข้าวมันข้าวเดียวเบิด
แสบแสบสังเกต
เออกูว่าซิมเบิ่งก่อนว่าซั่น
แสบแสบสังเกตที่คุกกับทางความช่วยคุก
เหงื่อแตกเหงื่อแตนแล้ว อือหือว่าซั่น แซ่บหรือบ่แซ่บนี่อือหือนี่
ต้องจะกินเอง
<laughs> เอาครับให้มัน สุกดีๆก่อน กูว่า นี่ซิมเบิ่งน้ำนัวก่อน
เสียงกีกันได้ยิน
นะ
เอา
นะใบจัน
ได้ที่แล้วว่าซั่นกูว่าใส่ใบจันมาวอด หรือว่า
นี่ละ
ใบยี่หร่าภาษาไทยเอิ้นใบยี่หร่าเนาะ
ขายปุ่นโทรมาละ
เอ้ย
งานหลาย
เมื่อคืน เมื่อคืนก็ไปเบิดคืนกุก
นะบิ๊กแก๊ส
เออได้เรียบร้อยแล้ววันนี้ อืม
โอ้ได้เด้อลืมใส่อันนี้แล้วเนี่ย
ลืมใส่หยังอีกบาดเดโอ้ยนี่ขาดบ่ได้ครับนี่ อันขาดไปคือบ่เป็นผลเลย
ว่าอย่าใส่หลาย เดี๋ยวครับรอคู่ครับ
อืม
มาถ้วย
โอ้ยไปไป เบิดแล้วครับยังแต่ไล่ถ้วย
เหลือแต่หัว
แสบคักแสบเนี่ย อิหยังกะเบิดโอ
เบิดครับเบิดเบิดโซ้แนวตัวอย่างเลยบัดนี้
ย เอาสำหรับคลิปคลิปนี้ขอบคุณกุ๊กด้วยครับขอบคุณกุ๊กก่อน ขอบคุณผู้ช่วยกุ๊กนำที่มาเฮ็ดเมนูเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ชม
เบิด
เบิดแล้วล่ะเขาก็เบิดแล้ว
เบิดกัดละ
อ่า <laughs> เบิ่งท้องโลดเบิ่งท้องกุ๊กกับผู้ช่วยกุ๊กโลดครับ <laughs> ขอบคุณกุ๊กก่อนที่มาเฮ็ดเมนูเด็ดๆให้พี่น้องได้ เบิ่งได้ดูคลิป มีอิหยังคลิปหน้า นำเสนอพี่น้องเดี๋ยวกุ๊กก่อนสิมาเฮ็ดให้เบิ่งได้ชมอีกครับ มื้อนี้ช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินขอบคุณกุ๊กก่อนเด้อ ขอบคุณ เอ้ยผู้ช่วยกุ๊กนำ เอาล่ะบัดนี้พ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ